สวัสดีครับ ผมแจ็คครับ จาก Ford โปรดี by แจ็คครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรถ Ford Xl Sport Plus นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรครับผม มาชมของแต่งกันเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยครับ ดีสุดๆ เอออันนี้เป็นราคารถแคปที่ถูกที่สุดในท้องตลาดเลยนะครับ มาชมเลยนะครับผม อันนี้นะครับของแต่งที่มีนะครับเป็นกระจังหน้าฟอร์ดขนาดใหญ่นะครับผมสามารถเลือกตัวอักษรได้สีแดง สีดำสีขาวนะครับผมแล้วก็เอ่อตอนนี้จะมีไฟตรงนี้สามจุดนะครับ สามารถเลือกไฟได้นะครับเป็นสีแดงสีขาว อันนี้นะครับตัดด้วยตรงไฟหน้านะครับปกติจะเป็นธรรมดาอันนี้เป็นข้อไฟหน้านะครับผมตัดด้วยตัวอักษร Ranger สีแดงนะครับทำให้มีความดุมากขึ้นนะครับผม และปกติรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกอันนี้เราเพิ่มไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับให้รถดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับผม อ่ามาถึงนี่ครับโหตัวสกู๊ปยกสูงรุ่นนี้ ขายดีมากๆครับผม แบบโหแทบทุกคันนะครับจะใส่เป็นสกู๊ปลายนี้ครับ ครับผมดูมาทางด้านต่อไปนะครับจะเป็น ซุ้มล้อนะครับ ตอกหมุด แบบหกนิ้วนะครับอันนี้นะครับซุ้มล้อนี้เราจะไม่ได้หั่นตัดหรือต่อนะครับเราใช้เป็นกาวติดนะครับยึดติดเพื่อความคงทนลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะ ตัดหรืออะไรของรถของลูกค้านะครับเป็นแค่สติกเกอร์ติดไว้นะครับ ต่อมานะครับเป็นยาง เป็นยาง Monster เอ ที สาม นะครับโหตัวนี้ก็ยอดนิยมสุดๆนะครับพร้อมเอ่อแม็กลายดอกไม้นะครับผม เป็นยี่ห้อบูเอลนะครับโอ้อันนี้ก็ลายนี้ก็ยอดนิยมมากๆเลยครับผม มีความดุโหเป็นแบบ ยางแบบออฟโรดแต่งแบบลุยๆครับสวยมากครับผม ถัดมานะฮะก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์อันนี้นะครับทำเป็นเอ่อ Ranger Wildtrak นะครับผม โอ้ลายนี้ก็ยอดนิยมมากฮะ สวย เป็นที่นิยมเหลือเกินครับผม ตัดมานะครับอันนี้เป็น คิ้วกันศาสตร์ครับของ Ranger นะครับอันนี้เป็นของศูนย์ของ Ford แท้นะครับผม ถัดมาที่ต่อไปครับเป็น เบ้ามือจับนะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีดำตัวรถนะครับทำให้มีความสมบูรณ์แบบสวยมากขึ้นนะครับผม ตัดมาด้านหลังฮะเป็น เอ่อตัว ของ Outlander ฮะโอ้โห สวยมากฮะอันนี้ ไม่รู้จะบอกยังไงเลยครับแต่งแบบดุดันออฟโรด ครับผม มาที่ด้านหลังครับเป็นข้อไฟท้ายครับสีดำนะครับ ตัดกับโอ้โหทำให้ดู สวยงามมากขึ้นนะฮะแล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังครับ และนี้เป็นตัวเปิดข้างหลังนะครับลายดาบอันนี้ก็เป็นยอดนิยมนะฮะ ที่เราแถมกันขายดีมากๆเลยครับผม อย่าลืมนะฮะไอตัวนี้นะครับ Xl Sport Plus ราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามใน YouTube ช่อง Ford โปรดี byแจ็คด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ